สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาว วี ไอ พี นะครับลาว วี ไอ พี หรือลาวรอบดึกนะครับสามทุ่มครึ่งนี่นะครับวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับลาว วี ไอ พี พักหลังๆนี่จะหลุดบ่อยนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับ หลุดบ้างมาบ้างนะครับแต่ส่วนมากจะหลุดนะบอกก็บอกไว้ก่อนนะครับให้ระมัดระวังด้วยนะครับชนชอบค่อยจัดนะไม่ชนไม่ชอบก็ลื่นลมเพื่อความบันเทิงไปก่อนนะครับประมาณนี้รอให้มันนิ่งๆก่อนนะครับเมื่อวานนี้ให้สองกับสามมันก็มาหนึ่งนะครับมาหนึ่ง ห้าเจ็ดนะครับอืมสองกับสามมาหนึ่งหยิบผิดว่างั้นเถอะเนาะอืมแต้มเดียวเองอ่าช่างเถอะเอาเอาเอาใหม่นะครับสู้ๆกันไปนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีสักวันละที่มันนิ่งๆประมาณนี้นะครับสู้ๆกันไปนะครับขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยใครที่ยังไม่กดติดตามก็จะฝากกดเจ็บกดติดตามก็ได้นะครับจะไม่กดติดตามก็ได้นะก็เกรงใจเพราะเลขมันยังไม่เข้าดีเลยประมาณนี้นะครับเราก็มาชมกันเลยนะครับว่าวันนี้ขอให้มาบนล่างนะครับวันนี้นะวันที่สี่มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดลาว วี ไอ พี ออกสามทุ่มครึ่งนะครับแปดกับเก้านะครับส่วนชุดวินแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่นะครับใครชอบวินก็จัดไปนะครับ หนึ่งแปดหนึ่งเก้า มันมีจุดทำไมสองแปดสองเก้า สามแปดสามเก้า สี่แปดสี่เก้านะครับตามนี้นะครับ ก็คือหนึ่งสองสามสี่คู่เขานั่นแหละประมาณนี้นะครับ คนชอบไปจัดนะครับ แปดกับเก้านะครับ ขอเรียกที่เก้านี่แหละเลขที่นะครับหนึ่งเก้าสองเก้าสามเก้าสี่เก้านะครับ เก้ากับแปด เอาที่หนึ่งกับสองนะหนึ่งกับสองนะครับเป็นหลักนะครับประมาณนี้นะครับ ชุดวินเอ้ยชุดสายรูดสายวินก็ขอเน้นที่เก้านะครับเก้านะครับ ชอบเป็นไหนก็จัดไปนะครับตามนี้นะครับแปดเก้าหนึ่งสองสามสี่ชุดวินนะครับเรา วี ไอ พี สามทุ่มครึ่งทุกวันทุกวันวันนี้ขอให้มาเด้งๆบนล่างบนล่างนะครับขอให้ทุกทุกคนโชคดีนะอ่าใครโชคดีถ้าทุกคนโชคดีอาจารย์ก็เลขก็อาจารย์ก็เข้าหมดนั่นแหละประมาณนี้นะครับขอให้มาขอให้โชคดีกันทุกคนนะครับขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะมันคงมั่งคั่งมั่งมีนะครับทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขเฮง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 นะครับวันนี้แบบด่วนๆนะวันนี้นะครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ